เอ๋ ปารีณาเข้าโรงพยาบาลด่วน โพสต์บอกสะโพกพัง นางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ โพสต์ภาพขณะนอนรักษาตัวอยู่บนเตียงคนไข้ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว พร้อมระบุว่า แฮชแท็ก โตแล้วไม่อุ้ม วันนี้ลูกชายขอให้อุ้ม อุ้มแล้วโหนเล่น แม่เอ๋สะโพกพังเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ ทั้งนี้พบว่าลูกชายของนางสาวปารีณา ยืนให้กำลังใจผู้เป็นแม่อยู่ใกล้ๆกับเตียงคนไข้ ขณะที่ผู้คนในสังคมออนไลน์ ต่างส่งข้อความให้เจ้าตัวหายจากอาการเจ็บป่วยโดยเร็ว